ช็อตหายาก ลิซ่า เจนนี่ พัคโบกอม แทยังวูดดี้ฮาร์เรลสัน กระทบไหล่ที่กรุงโซล ต้องบอกว่าเป็นช็อตประวัติศาสตร์ หรือช็อตหายากก็คงไม่เกินจริงครับ กับภาพรวมซุปเปอร์สตาร์เหล่าคนดัง ล่าสุดกับซุปเปอร์สตาร์ดาราของฮอลลีวูดครับวูดดี้ฮาร์เรลสัน แห่งหนังซอมบี้แลนด์ The Thin Red Line และอีกมากมายครับที่ได้โพสต์ลงโซเชียลมีเดีย โดยในภาพนี้ครับนอกจากวูดดี้ฮาร์เรลสันแล้ว ยังมีสาว Lisa - Lalisa Manoban สมาชิกชาวไทยของวงเกิร์ลกรุ๊ป BLACKPINK รวมถึงสาวเจนนี่เพื่อนร่วมวง BLACKPINK ไม่นับรวมกับหนุ่มพัคโบกอม พระเอกสุดฮอตและแทยังจากวง BIGBANG ที่ตอนนี้ครับต่างคนนั้นต่างย้ายค่ายมาร่วมสังกัด The Black Label ซึ่งเป็นค่ายย่อยในเครือของ YG Entertainment สังกัดของวง BLACKPINK ส่วนอีกหนึ่งคนทางขวามือสุดครับของภาพนี้ก็คือ Dean Phillips นักการเมืองคนดังของสหรัฐอเมริกา นี่ไงครับถึงบอกว่านี่ไม่ใช่ช็อตที่หากันได้ง่ายๆจริงๆ นี่ไงครับถึงบอกว่านี่ไม่ใช่ช็อตที่หาได้ง่ายจริงๆ กับการรวมตัวของเหล่าซุปเปอร์สตาร์หลากหลายเชื้อชาติในครั้งนี้ โดยในแคปชั่นประกอบโพสต์นี้ครับของทางวูดดี้ฮาร์เรลสันนั้นบอกว่า ผมได้มีช่วงเวลาสุดประทับใจอย่างเหลือเชื่อ กับเหล่าคนหนุ่มสาวมากความสามารถกลุ่มนี้ ตอนพบกันที่กรุงโซลเมื่อไม่กี่คืนก่อน พวกเขาและเธอช่างอบอุ่น และเป็นมิตรจนผมไม่อยากจะกลับสหรัฐเลยล่ะครับ ซึ่งนอกจากจะเป็นช็อตรวมซุปเปอร์สตาร์ระดับโลกแล้วที่ทำเอาแฟนๆเห็นแล้วปลื้มไม่ไหว อีกหลายคนนั้นก็ยังปลื้มปิ่มขึ้นไปอีก เมื่อได้เห็นลิซ่า BLACKPINK ครับกลับมาร่วมเฟรมกับพัคโบกอมอีกครั้ง หลังจากที่ทั้งคู่นั้นมีภาพไปร่วมงานอีเวนต์แบรนด์ของ CELINE ที่ประเทศฝรั่งเศสด้วยกันแบบหล่อสวยสุดคูลเมื่อกลางปีที่ผ่านมานี่เองจ้า ถ้าจะบอกว่าเป็นช็อตประวัติศาสตร์หรือช็อตหายากก็คงไม่เกินจริงครับกับภาพรวมซุปเปอร์สตาร์เหล่าคนดังระดับโลก ไปต่อกันที่ข่าวของสาวลิซ่า BLACKPINK ครับทำลายสถิติอายุสั้นที่สุดในเอเชีย ผู้ติดตามมากกว่า 90 ล้านคนบนอินสตาแกรม ลิซ่า BLACKPINK ครับเธอนั้นทำลายสถิติอีกแล้ว ในวันที่ 13 ตามเวลาของประเทศเกาหลี ผู้ติดตามบนอินสตาแกรมอย่างเป็นทางการของลิซ่านั้นเกินกว่า 90 ล้านคน และตอนนี้ก็เพิ่มขึ้นเป็นประมาณ 90.12 ล้านคน จำนวนผู้ติดตามเกือบ 100 ล้านคน และตำแหน่งผู้ติดตามนั้นแน่นอนว่ามากยิ่งขึ้น และอันดับที่ 2 นั้นได้แก่เจนนี่วง BLACKPINK อันดับที่ 3 นะครับได้แก่ Instagram อย่างเป็นทางการของ BTS อันดับ 4 ครับได้แก่ Jisoo วง BLACKPINK และอันดับที่ 5 นะครับได้แก่โรเซ่วง BLACKPINK ที่น่าแปลกประหลาดใจยิ่งกว่านั้นครับก็คือลิซ่าเขามีผู้ติดตามบน Instagram ทะลุ 90 ล้านคนในเวลาอันสั้นที่สุดในเอเชีย สถิติที่สั้นที่สุดนะครับที่เคยมีมาสำหรับชาวเอเชียที่มีผู้ติดตามเกินกว่า 90 ล้านคนบน Instagram ก็คือวิรัต โคลี นักกีฬาคริกเก็ตมืออาชีพจากประเทศอินเดีย บน Instagram อย่างเป็นทางการของเขา วิรัต โคลีนะครับเขาทำสถิติไว้ที่ 5 ปี 6 เดือน หลังจากนั้นครับลิซ่าก็ทำลายสถิติ 4 ปี 8 เดือนทำให้สถิตินี้สั้นลงไปอีกลิซ่า BLACKPINK นะครับเธอก็ยังสร้างสถิติโลกสำหรับผู้ติดตามบน Instagram มากที่สุดในกลุ่มศิลปิน K-POP ตามสถิติของ Guinness World Record ในสหราชอาณาจักร ปัจจุบันนี้ครับดาราเอเชียที่มีผู้ติดตามมากกว่าลิซ่าได้แก่วิรัต โคห์ลีนักกีฬาคริกเก็ตมีผู้ติดตามเขามากกว่า 240 ล้านคน และสาว Gal Gadot ครับนักแสดงหญิงชาวอิสราเอลประมาณ 97.9 ล้านคน ซึ่ง Gal Gadot นะครับเธอโด่งดังจากภาพยนตร์เรื่อง Wonder Woman งานนี้เหล่าชาวบิงของเรานะครับคอยติดตามและให้กำลังใจสาวลิซ่าภายในปีนี้ครับให้ทะลุ 100 ล้านไปเลยจ้า